สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ MA Auto Review วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับกระบะรุ่นล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสแรงอย่าง Toyota Hilux Revo ปี 2024 ซึ่งเป็นรถกระบะที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน สมรรถนะที่ยอดเยี่ยม และการออกแบบที่ดูแข็งแกร่งแต่ยังคงความทันสมัย Hilux Revo รุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อรองรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการขับขี่ในเส้นทางสมบุกสมบันได้อย่างลงตัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Toyota Hilux Revo 2024 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่ที่ดูดุดันและสปอร์ตยิ่งขึ้น กระจังหน้าดีไซน์โฉบเฉี่ยวขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียมที่ให้ความรู้สึกหรูหรา ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์แบบใหม่ที่ให้แสงสว่างคมชัดเพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นการขับกลางวันหรือกลางคืน เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้ดูทันสมัยพร้อมความแข็งแรงของโครงสร้าง เสริมด้วยกันชนหน้าหลังดีไซน์ใหม่ที่ทำให้รถดูมีมิติและบึกบึนมากขึ้น ล้ออัลลอยขนาดใหญ่มีให้เลือกหลายสไตล์ ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและความมั่นใจในการขับขี่บนทุกสภาพถนน ด้านสมรรถนะการขับขี่ Toyota Hilux Revo 2024 ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 204 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะที่ปรับปรุงให้ตอบสนองรวดเร็วขึ้น เครื่องยนต์ใหม่นี้ให้ทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกัน ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2WD และ 4WD ที่สามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือการลุยเส้นทางออฟโรด ระบบการสะเทือนถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้ความนุ่มนวลมากขึ้น ลดแรงสั่นสะเทือนเมื่อต้องขับผ่านถนนขรุขระ อีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่หลายรูปแบบเพื่อให้เหมาะกับสภาพถนน เช่น Eco Mode เพื่อประหยัดพลังงานหรือ Power Mode สำหรับคนที่ต้องการความแรงเต็มกำลัง เมื่อพูดถึงภายในห้องโดยสาร Toyota Hilux Revo 2024 ได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและสะดวกสบายมากขึ้น วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์แบบพรีเมียม รองรับสรีระได้ดีช่วยลดความเมื่อยล้าระหว่างการเดินทางยาวๆแผงคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายและทันสมัย หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 9 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงให้เสียงคมชัดรอบทิศทาง เพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ USB และช่องเสียบไฟ 12 โวลต์หลายตำแหน่งเพื่อรองรับอุปกรณ์ต่างๆ Hilux Revo รุ่นใหม่นี้ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยอย่างครบครัน มีระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมฟังก์ชันเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบควบคุมการทรงตัวและระบบป้องกันการลื่นไถลเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ สำหรับราคาจำหน่าย โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่ 2024 ในประเทศไทยมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามการใช้งาน โดยราคาจะเริ่มต้นประมาณ 750,000 บาทไปจนถึงราว 1,200,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่นที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะ ความทนทานและเทคโนโลยีที่ให้มาใครที่ต้องการรถกระบะที่ใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและสำหรับงานบรรทุกหนัก รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก โดยรวมแล้ว โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่ 2024 เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์ทันสมัย สมรรถนะการขับขี่ที่ทรงพลังและฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ครบครัน เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองการเดินทางไกล และการขับลุยทางทุรกันดารได้อย่างสบาย หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ทั้งทนทาน แข็งแกร่งและมีเทคโนโลยีล้ำสมัยไฮลักซ์ รีโว่รุ่นใหม่นี้คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม นี่คือรีวิว โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่ 2024 จาก MA Auto Review หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และการรีวิวแบบจัดเต็มจากเราขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ